จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา ปู่อนันตะลูกขอบารมีได้เพิงผ้าย่ำหอน ขอลำถวายท่อนเป็นคำกลอนที่สูงส่ง ลูกขอไหว้เทพไทยบูชาเจ้าผู้ยศสูง
จักกล่าวกำเมืองใหญ่บาดาล จักว่านั้นแสนนาน กะบ่มีไผฮู้ มีแต่ตำนานเจ้า อนันตาผู้ยิ่งใหญ่ โลกมาขอกราบไหว้ องค์เจ้าให้เบิ่งแยง
สิมาลำบอกแจ้งคารวะองค์นาคโพ ผู้ที่ครองบาดาลเสื่อมนานมาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนินคือดินแต่ง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นธูปเทียนดอกไม้บายสีแต่งงามละหง
ขอให้องค์นาคโพ
เปิด
เปิดทิศทางให้งามแจ้ง เอาเด้อคันว่าโยตองโยตองใบตองปิวแหวงโลกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแงงเตรียมมากไม่คารวาบูชาเป็นใบสีผ้าขวัญแน่พอนำคุณคำ
โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตราคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงให้ทั่วแด นทั่วทุกแควนไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยปือ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องป่วยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนอยู่ย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายทิพย์แฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังเทิงพอ
โอว่าบายสีคู่นี้วันทาพญานาคสัตราคู่บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาขอกราบวันทาบารมีทุกพระองค์
ลงนอบน้อมจอมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงให้ทั่วแดนทั่วทุกแควนไตตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยปือ
อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีปู่กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมี อนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรม
นำคำเอาคำจะโอนอ่อนถวายแล้วจังก่อนจังก่อนอยู่ย้อนอ่อนกายมวนเทพไทยกายทิพย์แฝงกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังเทิงพอ แม่ห่างหัวแม่ห่างกระซัง
บ่เอาวันปู่ขอหวยก่อนติ วันปู่ขอหวยกันบ่
เอาวัดภูเขาหัว
ได้แล้วบ่
เดินไทยทางไทยมิวสิกทางไทยนะแล้ววันนี้ แม่ห่างกระซังกับวันหอมวนวัดแพนเท่านี้แหละต้องก่อน
ย่างบ่ได้ได้ย่านมือ น้ำแดง
เอาเด้
เห็นบ่
แม่ห่างเนี่ยแม่ห่างจักเจ้า แม่ห่างกระซัง แม่ห่างกระซังแล้วก็หอมหวนวอนแฟน ค่ะสองผลงานก่อนล่ำ
เปิดตัวนี้มามีแต่ว่านายต่อจริงใจ ชาตะเมื่อ
พอดีฝนกำลังตกนั่นละสิตกมันแล้ว แม่ห่างกระซัง
ขอเสียงคนที่ถือหวยได้เด้อ
แม่ห้างจังเจ้า อยากสิเอาเป็นลูกเป็นเมีย ให้ว่าเจ้าเสียได้มาเป็นเมียของอายได้บ่ คิดมักแห้งแห้งไอ้บอกเคยตีตั กที่บ่มีพอ มาพบเจ้านี่นอแม่ห่างลูกสามคืองามแท้นอ
น้องเป็นแม่ฮ้างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอ ลูกบ่มีพ่อเขาถิ่มเขาป่าหาลูกไป ขอเต้นนานเอาสิ่งที่ผ่านไปจูดเผาไฟ เป็นแม่ห่างใหญ่ ไผไผกะคงสิว่า
แม่ห้างจังเจ้า ไผสิเว้า สิว่าบ่ดี แต่อายคนนี้ฮักหมดใจ บ่มีไผ ทอง ไผตีว่าห่างมันบ่ได้ห่างคือกะทอแม่ห้างผัวทิ่มเจ้านอ ลูกอยากมีพออายขอรับเอา
น้องเป็นแม่ฮ้างใจยังว่างยากคนเข้าใจ คันเอาผัวใหม่ย่านเป็นคือผัวเก่าแท้นอ ขอเต้นนานให้มันสำราญหัวใจก่อนบ่เมื่อนี้เบรกแตกแล้วนอพวกแม่ห่างใหญ่ขอทำใจก่อนนะ
ขอเสียงแม่ห้างใจไอวางรับได้เสมอ คันใดมาเจอ กับผัวใหม่แล้วเจ้าสิอุ่น แม่นผัวสิป่าแม่นผัวเจ้านี้ขาดความอบอุ่นใจนี้มอบให้แม่คุณขอมอบให้อุ่นให้กับแม่ห้าง
อย่าหลบเด้ออย่าหลบเด้อ
ก็ต้องถ่ายอยู่แค่นี้เก็บภาพไปตัดต่อกัน
แม่ห้างจังเจ้า ไผสิเว้า สิว่าบ่ดี แต่อายคนนี้ฮักหมดใจ บ่มีไผ ทอ ง ไผตีว่าห่างมันบ่ได้ห่าง คือกะทอแม่ห่างผัวทิมเจ้านอ ลูกอยากมีพออายขอรับเอา
น้องเป็นแม่ฮ้างใจยังว่างยากคนเข้าใจ คันเอาผัวใหม่ย่านเป็นคือผัวเก่าแท้นอ ขอเต้นนานให้มันสำราญหัวใจก่อนบ่ เมื่อนี้เบรกแตกแล้วนอ พวกแม่ห่างใหญ่ขอทำใจก่อนนะ
ขอเสียงแม่ห่างใจไอวางรับได้เสมอ ขันใดมาเจอ กับผัวใหม่แล้วเจ้า สิอุ่น แม่นผัวสิป่าแม่นผัวเจ้านี้ขาดความอบอุ่นใจนี้มอบให้แม่คุณขอมอบให้อุ่น ให้กับแม่ห่าง
ผ่านไปนะ แกสเตจใหม่
เอาอีกก้อนหนึงก็แล้วกันครับหอมหวนวอนแฟน
อีกจะผลงานก่อนล่ำนะคะ มืออื่นรอติดตามฟังเสียงปูตาด้วยค่ะเด้อ มื้อนี้ปูระบอนุญาตแล้วว่าข้าฝนตกแล้วว่า <laughs> เตรียมตัวหอมหวนวอนแฟนขอฝากไว้นะคะวันที่12ตุลานะคะที่บ้านเขาสาร
บ้านข้าวสารครับวันที่ 12 ตุลา พร้อมทีมงานลูกทุ่งซับสไตล์ สมจิตรหอมหวนครับผม
หอมหวนคล่ำครวญออดอ้อนเป็นเพลงร้องกล่อมบรร แล แฟนเพลงจงโปรดเห็นใจ ด้วยความรักยิ่งสิ่งที่ร้องออกมาจากใจ วันนี้ได้มารับใช้ ฝากไว้ในใจ หอมหวนเทพรุ่งเรือง บ่ได้แท้สิได้แจกปลาร้าอยู่ตัว <laughs> ลืมข้าว ตาแจกปลาร้าสักวันเด้อพร้อมกับโปรยทาน กราบก้มวันทาลูกขอขมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยเนรมิตให้แฟนจงรักจงหลง เสียงที่อ่อนอ่อนคำวอนด้วยจิตจำนงหอมหวนใจให้เสื้อตรงหวังว่าแฟนคงจะให้แรงใจ ขอบคุณมาลัยกำลังใจด้านหน้าเวทีจะกี่เดือนกี่ปีหอมหวนคนนี้ยังเป็นคนเดิมแฟนไม่ตีจากยังรักยังเชียร์เหมือนเดิมขอกำลังใจเสริมแฟนเพลงจะได้นายนี้ กลับมาอีกทีพร้อมคุณความดีที่ยังหนุนส่ง FC ยังมั่นคงจะไม่ลืมลงแฟนเพลงเมตตาหอมหวนกลมกราบพี่น้องที่ช่วยนำพากำลังใจนั่นนะตราบสิ้นชีวาไม่ลืมไม่ลืม เสียงรำเสียงร้องทุกทำนองที่เคยออดอ้อนลูกชาวเมืองอุดรมาขออ้อนลูกหลานปู่ตาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตราบทั่วทิศแฟนเพลงเมตตาขอให้บุญรักษาที่ได้มาขับร้องกล่อมแฟน ขอเสียงแน่ค่ะยามขึ้นมาบนหน้าเวทีฮักแม่ครูคนนี้จำได้บ่นอแฟนจ้าขอเสียงแม่ค้างดังๆเถิดนะแฟนจ้าขอเสียงคนโสดที่ผัวไม่ได้ตามมาฝากขอเสียงแน่จ้า ถ้าผัวไม่มาถือว่าผัวไม่มี แม่ครูคนนี้นึกถึงความดี FC ทุกท่านฝากติดตามผลงานจะเป็นลูกหลานศิษย์ของปู่ตา บารมีเคยสร้างสะสมเคยทำกันมาฝากขอเสียงแน่จ้า เจ้าภาพจงเจริ
ใช่โย
ทุกคนเถิดแฟ
ขอเสียงคนจะรวยหน่อย
ขอเสียงคนที่ถือเลขมือเอื้อนเร็ว เอาปลาร้ามาแจกเด้อวันนี้เด้อปลาร้ามาจัก ฮะ กับปุ๋ยทานจักหน่อย ปุ๋ยทานจักหน่อยปลาร้าเอามาเลยมาแจกอาการทั้งใจ <laughs> อยู่ไสปลาร้า ใจเย็นค่ะมื้อนี้ แม่ครู่ขอทักทาย FC นะคะ มา8กับมา3 8กับ3เนาะแต่ว่าเสียจวนแล้วก็ เคยบอกทีนึงอยู่ดอกแล้วว่า9019เรียกปู่เขาแน่ว่าสันเพิ่นว่า <laughs> งวดนี้นะมันถึกใจหลาย ถึกใจหลาย1990 1990รอติดตามฟังเสียงปู่อีกมื้ออื่นนะคะหลังจากที่ล่ำถวายปู่เสร็จเรียบร้อย แต่เช้าเด้อค่ะแต่เช้าแล้วก็แม่ครู่ก็จะไปจุดธูปอยู่วัดพระแท่นนะคะวัดพระแท่นไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ตาเพิ่นมีเคล็ดลับอีหยังกับบ่รู้นะคะให้แม่ครู่ไปจุดธูปอยู่วัดพระแท่น บ้านแดงนะคะหลวงปู่พิบูลค่ะหลังจากที่อาชีพปู่เรียบร้อยนะคะรอติดตามเลขธูปนะคะปิดท้ายรายการโค้งสุดท้ายเนาะ เตรียมตัวเด้อ เตรียม
ผ่านมาหลายวันถ้าบ่เห็นกันสิเป็นจังได มือนี้หูแก่ใจถ้าบ่มีอายเจ้าคิดฮอดบ่อยากถามความในว่าเป็นจังไดคิดคือกันบ่สิ่งที่อายอยากขอคือความในใจของใครบางคน
อายเอ่ยคำถามที่อายวอนเว้าสิคิดฮอดคือเก่าหรือสินั่งเหงายามเจ้าบ่มาคันเจ้าอยากฮู้ถามดูตลอดเวลาคนที่อายค้นหาว่าเป็นจังไร ถามใจตัวเอง
ไอ้เดาบ่เก่งให้ทำใจตัวเองบ่นางอายอยากมาสาสางความจริงเป็นจริงไม่ตายท่านบอกว่า แล้วเจ้าสิเฮ็ดแนวใด อ้ายก็ยอมพลีกายกับคนของใจที่อ้ายตามมา
น้องขอตอบว่าวันไหนไม่ได้พบเจอเป็นปั๊มปั๊มเปอเปอเฮอเบอเบอจะเป็นย้อนหยังตอบให้น้องแน่อาการแบบนี้มันคืออีหยัง
อ้ายสิเว้าให้ฟังนี่ละอาการของคนมีใจ
บ่ตัวติอาย
โอ้ยเฮียลูก
อาการมันฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของอาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้ ได้มาพบเจ้านี่คือยารักษาแผลใจถึงอายชีพสลาย
เอาแถวเอาแถว
ขอบอกความในถึงตายกะสาสตาต่างลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอบอกแค่รู้นะเธอว่าบ่มีหยังสิมาขวางกัน
ขันอายจริงใจตัวน้องก็บ่ไหววันเรามาเป็นแฟนกันจนชีพสลายไม่ไหวรักเธอ บ่ตัวติอาย
นี่แหละอาการมันฟ้องพิสูจน์ตัวเจ้าของอาการแบบนี้หมอรักษาบ่ได้ ได้มาพบเจ้านี่คือยารักษาแผลใจถึงอายชีพสลายขอบอกความในถึงตายกะสาสตาต่างลางได้มาพบนางที่ใจตามเจอบอกแค่รู้นะเธอว่าบ่มีหยังสิมาขวางกัน
ขันอายจริงใจตัวน้องก็บ่ไหววันเรามาเป็นแฟนกันจนชีพสลายไม่ไหวรัก
ครับสวัสดีครับพิธีรำถวายนะครับก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ วัด อาจารย์สมจิตบ่อทองนะครับก็เป็นเกียรตินะครับมาครับรำถวายครับขอโชคนะครับเพื่อ FC คือเก่านะครับพร้อมกับแม่ครูหอมหวนครับอาจารย์มนตรีนะครับเนาะก็หลายผู้หลายคนนะครับหลายท่านครับที่มาร่วมมื้อนี้ครับอากาศก็ฝนตกนะครับเนาะ สำหรับแนวทางของแม่ครูก็ได้คำนวณนะครับที่แม่ครูเพิ่นคำนวณได้ครับก็คือ8กับ3นะครับ แม่ครู กระเป๋าเด้อกระเป๋า
ไอพอนี่ค่ะ
ครับ ครับเพราะว่ามา8กับ3นะครับ8กับ3สำหรับตัวเลขของเสี่ยจวนนะครับเสี่ยจวนครับก็รอนะครับประมาณช่วง
เพราะว่าแกลืมอ่ะเดี๋ยวพอเราถือรถมา
ค่ำๆบ่ายๆเดี๋ยวแอด ยิ้มโทรหาเสี่ยจวนให้นะครับเพราะว่าเสี่ยจวนเพิ่นอาจไปต่างจังหวัดนะครับเพิ่นธุรกิจหลาย นะครับเพิ่นบ่สะดวกมาทางหอนะครับก็โทรติดต่อกันทางไลน์เอาครับสำหรับแนวทางค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับแม่ครูปู่ก็ให้แม่ครูตัวเดียวคือ97แล้วก็ให้6ตัวเดียวนะ
อ่าน 9767 9767
ครับ67 ครับผม9767นะครับ
ฝันแต่แม่ครูฝัน
แม่ครูฝัน
ฝันขอนสิแจ้ง
ครับผม
ฝันว่าเอาพ่อเฒ่านั่นสิแม่นเลาตายแล้วแต่สิได้ไปถามอยู่แม่นเลาตายอีหลีบ่น่ะ
อืม
ฝันว่าเลากลับมา กลับคืนมาเลาก็เอาเขาเลาคือยืนอยู่นี่
ครับผม
อันมาหยังบัดนี้เลยเป็นคือผู้เฒ่ามาออกปากแม่ครูแหม
ครับ
97 ว่าซั่นว่าเสียงบ่ออก 97 97ตัวเดียวแหม
เออ 97 97ตัวเดียว
เออว่าจั่งซี้แล้วโอ้ถ้าเลขใกล้สิออกแล้วคือว่า97แม่ครูเลยว่า
ครับผม
ก็บ่แน่97 67เนาะค่ะแต่ว่าเลขแม่ครูมันมา8กับ3อาจจะเข้าขาหนึ่งเนาะค่ะ
อืม <coughs> ครับผม
ขาหนึ่งก็บ่แน่
อืม
คือสิออกบ้านนาหวานก็บ่จักได้377จำได้บ่เยี่ยมปู่บอกว่า
ครับผม
ให้พากันเอาปลาไปเฮ็ดกินอยู่หั้นน่ะ
ครับ
เฮ็ดกินอยู่บ้านนาหวานนั่นแหม
ครับผม
ก็ฟังรอติดตามอีกเนาะค่ะรอฟังปู่อีกเที่ยหนึ่ง
ครับ ครับรอพิจารณาคำเว้าคำจาของปู่นะครับว่าปู่สิสอนคติธรรมลูกหลานแบบใดนะครับงวดวันที่1กันยายนพศ2568ครับอ๋อปู่กำลังเอานั้นมาโอ้ขอบคุณครับ
ค่ะ รอติดตามปู่ ฮะ ก็สิเข้าหอตั่วไปหาปู่ตั่วบัดนี้
ครับ
เอาอะไรมาฝาก ปู่เพิ่นสิเอาไปปลูกอันนั้น คือเอามาน้อยแท้
นี่ปลูกใส่กระถาง
ฮะ คือให้น้อยโพดคือแพงโพดอีแม่
<laughs> เอา
แยกได้แยกได้
คือให้น้อย
ปู่อ่อนอยากได้นี่ว่าปู่อยากอ่อนอยากได้นี่หามาได้อเจ้าเด้อ
แยกได้อยู่แยกได้อยู่
เออ
ได้ไม่ได้
<laughs>
คือให้น้อยโพดติ
เออ
บ่เวลาเราไปนำมันก็กระจายออก
ครับกระจายสวย
เออพระอิหยังก็พระคันจอง
ครับครับขาข้างจองสวยงามนะครับ นี่ FC เพิ่นนำมาฝากแอดยิม
ร่ม
ครับผม
นี่เด้วางอยู่นี่เด้ร่มสีเขียวแม่
ครับ
จัดการ
สุกๆมันๆนะครับมื้ออื่นพ้อกันใหม่นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อย่าลืมเด้อกำลังมานี่9629นี่ 9629มาบ่สนเลยนี่
นะกำลังมา 9629ว่าซั่นแม่ครูว่าครับผม
มาหับมาหับ
เออ
เข้ามาเข้ามา
เอาพี่ครับเจ๊แม่เจ๊พ่อเขาโอ้ ได้บ่ล่ะ
ได้ แรงอยู่แล้วฟอร์ดครับผม
ฮะ
มาเฮียมา
ครับไปแล้ว เออ
9629
รับฮอดทีเลย
จำเด้ออันนี้ก็บ่แน่เด้อเนี่ย9629 เด้อ
ครับผม <laughs> เคยออกเทื่อหนึ่งอะเด้เนาะ
อย่าลืมเด้อ
ครับผม9629
โอ้น้ำบ่
ครับ รับถึงที่นะครับ ครับ ครับสุขๆมันๆนำกันนะครับเด้อครับมื้ออื่นกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ว่าปู่ตานะครับเสียให้แนวทางครับลูกศิษย์ลูกหาตัวใดลูกหลานตัวใดครับผมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับให้ FC ทุกๆท่านนะครับได้ฟังแม่ครู่แล้ว9 9 7 9 6ก็สั่นให้แม่ครู่6ตัวเดียว แล้วก็ปู่ให้7ยิ้ม7ตัวเดียวนะครับ7ตัวเดียวกับ6ตัวเดียวนะครับเฮากับพิจารณาเอาครับ16 67ออก2รอบแล้วนะครับมา2รอบแล้วเหลือแต่9779นะครับแล้วก็ที่แม่ครู่ขึ้นรถ ที่มาล่ำถวายก็คือ 9629 นะครับ 9629สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง คิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการครับสำหรับคลิปนี้แอดยิ้มแอดไอแอดแตงโมกราบขอสวัสดีครับ